เฮ้ย <laughs> บักโด พอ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  ดีใจเกินไป ไอ้ดุกดิก ไอ้ดุกดิกอะสิ ไอ้ดุกดิกดีใจกว่าเพื่อน ดุกดิกดีใจกว่าเพื่อน <laughs> โอ้ย โอ้ย ไอ้หมู ไอ้หมู ดีใจหลาย ไอ้หมู มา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  โอ้ละลิละลิกละลี มา มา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  โอ้ เด็กน้อยพวกนี้ มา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 ปะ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  ปะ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 เดี๋ยวมันสิตก มันสิตกแข่ได้นี่กระโดดแห้ง น่ารักสุดๆ น่ารักมาก เอ้ย เอ้ย ยัง ยังไม่หิว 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 ดูทำหน้า น่าสงสาร หิวบ่ลูก หิวบ่ เอ้ย ใจเย็น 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 ฝนตกลิ้นค่ะ ฝนตกลิ้น นวล น้ำ ย่างมาติล่ะ ย่างขามมา หมู่ปะนางค่ะ ฝนตกลิ้นค่ะ ฝนตกลิ้น บรรยากาศยามมื้อเช้า บ้านอีหลา ดูดูทำหน้า ทำหน้า หิวจัด หิว หิวมาก ถึงมากที่สุด หิว หน้าตาเอาเรื่องนะ หน้าตาเอาเรื่อง หน้าตาเอาเรื่อง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหาข้าวให้กิน เดี๋ยวหาข้าวให้กิน แป๊บหนึ่ง เลย ฝนตกเล่นค่ะ โอ้ย บรรยากาศเป็นตาขี้คานแห้ง ตาขี้คานลุก จริงๆล่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ ยามมื้อเช้า หึ อะไรก็ได้ รอ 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 หิว นะ บ่คัก บ่คัก โอ้ บ่คัก บ่คัก เตรียม เตรียมอาหารอยู่ค่ะตอนนี้ เพิ่นเตรียมอาหารให้อยู่ เตรียมอาหารให้บักหมูอยู่ หน้าตาแต่ละ เนี่ย <laughs> เอื้อ หิว นี่คืออาการหิว ใจเย็น เฮ็ดคือคนหลาย นับมื้อเฮ็ดสิเฮ็ดคือคนบัดเดี๋ยว เขาเตรียมอาหารอยู่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เอาอาหารเม็ด เอ่อ ผสมนมนะ ให้มันนิ่มแป๊บหนึ่ง บ่โดนนะครับ หิว เลียปากนี่คือหิว เขาหิว เขาหิว น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ ว้า ขอมือ ขอมือเบิ่ง เอ่อ ขอมือไปหยังมันนะ <laughs> ดุกดิกว่าขอมือไปหยัง ขอมือไปหยัง
เอาน้ำแข็งหลอดก่อน
หนาว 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 แต่นอนเว้นอีหลีค่ะ เป็นตานอน โอ้ บ่แม่นเป็นตานอนเว้น เป็นตา อั่น นอนบ่ บ่ลุกนะคะ ว้า หือ แนมเขา เขามาส่งน้ำแข็งค่ะ อืม บ่ บ่บอกกับป้านางค่ะว่า ยามใดสิเอาให้กินจักเทื่อ ขอมือลูก ขอมือ เมื่อกี้ให้ขอมือเลยค่ะ แต่ป้านางกดถ่ายบ่ทัน แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็ยกมือให้ก่อนเลยค่ะ รู้ว่าก่อนจะกิน ขอมือนะ ขอมือเพิ่น อื้อหือ กินบักแซ่บหลาย ค่อยค่อยกิน มันสิติดคอ บักหมู อากาศดีค่ะ อากาศดี น้องกิน หมู หมากินฟักทอง หมูกินฟักทอง หมูกินบักอึ เอฟ ซี เพิ่นแซวมาค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลองเปลี่ยนเป็น ลองต้มแครอทให้ ต้มแครอทผสม แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะป้านางสิให้เบิ่งว่า ปลา ปลามันมาซุ่มกันค่ะ เห็นบ่ ปลาสีแดงแดงบ่รู้ปลาหยัง เนี่ยฝนลงเม็ดฝนริน คือถ้าจริงๆนะ จริงๆนะ อ่า แม่น้อยบ่ได้บังคับได้ว่าต้องมาแต่เช้าจั่งซี้นะคะ คือเวลาเขาเจ้าบ่อยู่หั้นนะ บ่ได้บังคับ ออกมายามใดก็ได้จั่งซี้ แต่ว่าเรามีเด็กน้อยท่าอยู่เดะ เด็กน้อยท่าเรา เด็กน้อยเขาหิวนะคะ มีสิ่งมีชีวิต อยู่สองตัวที่ ที่ ที่เฮ็ดให้เราต้องมานะคะ เราต้องรับผิดชอบ พวกเขา บ่แม่นกินยามใดก็ได้จั่งซี้นะ นี่แหละ เราต้อง เราสินอนตื่นสายได้บัดห่าเด็กน้อยพวกนี้หิวนะคะ เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บ่ทันได้เบิ่งเทื่อว่าเมื่อคืนพวกนี้ใส่เบ็ดได้บ่ ป้านางเขาเมือ บรรยากาศดีนะคะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าใส่เบ็ดได้บ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านานะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ฝากช่องทองพูนแม่น้อยด้วย ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ บุญแอวนำ ก็มีแต่บรรยากาศหลังบ้านนี่ล่ะให้เห็นค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ